แล้วกูคุ้นเหมือนกูจูบใครสักคนอ่ะ
เออ
กูจะรู้ว่ามึงไหมเนี่ย กูจำได้แค่ ตะกี้มึงจะละเมอจูบกูอะ
สรุปกูฝันแล้วเนี่ย
ฝันเดฝันเดหรือฝันร้าย
เยี่ยนี่ตลกน่ารักอ่ะ
จะได้ช่วยเดาว่า
ฉันชอบคาพีทอยู่นะ แต่ก็ดูไม่มีใครน่าไว้ใจเลยจริงๆตอนนี้
กูรู้แต่ว่า
ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นหนอน
รู้สึกแปลก
น่ารัก เออ
เกิดละ
เอาแล้วไปจูบเขาอ่ะ อีดอก
โอ้ยฉันเขิน
ใจไม่อยู่กับ หยุดหยุดเอาละ ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมากค่ะทุกคน ใจไม่อยู่ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ขอยาดมหน่อยค่ะ
โอ้
ห้องนี้ไม่มียาดมหรอ
เฮ้ยไม่มี
จะเป็นลม ฉันแพ้เขานะ จะเป็นยังไงดี
โอ้ย เฮ้ย
อุ้ย ทำไมเขาเท่จังวะ อุ้ยอย่าบอกนะ ใจเย็น
ผัวคู่ เลือกไม่ได้นะ
ไป ผมแค่แวะมาทำธุระนิดหน่อย
นั่งรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
เพิ่งเจอกัน
เรื่องครั้งก่อนผมขอโทษนะครับ
เรื่องมาเก๊า
อ๋อ
เป็นพี่ชายมาเก๊า
อย่างมันนะ โดนซะบ้างก็ดี ผมเองอยากตกบามันเลย
อุ้ย ผมว่ะแม่
ขอโทษครับ
แน่
อันนี้มาดูแลพี่รองเหรอ
พูดเพราะ
เป็นไงเริ่มชินยัง
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมถูกย้ายให้ไปดูแลคุณหนูแทนคุณแทน
หนูแทนคุณ
ครับ
นั้นก็น่าโดนเหมือนกัน
จริงครับ
น่ารักโอ้ยการน่ารัก โห body
จริงเกินเรื่องปะ
เฮ้ย
มึงเรียกกูมาไหมวะ
เขาไม่ดูเคารพ
ขัดจังหวะหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
เห็นกำลังคุยกันถูกคอ
หึงเว้ย ขอร้องอะเป็นอะไรกันนะคะ
คุณเวกัส กูแค่ยืมไฟแช็กเขา
ไม่มีใครบอกมึงเหรอ ว่าถ้าไม่จำเป็น อย่าไปยุ่งกับพวกตระกูลรอง
ทำไมวะ เรื่องครอบครัวมึงเป็นไงไม่รู้นะเว้ย แต่เขาพูดดีกับกู กูก็พูดดีกับเขา คนมีมารยาทอะมึง แค่นี้ป่ะ
ก็เขาไม่
เดี๋ยว
อะไร
เออ
เกลียดว่ะ
แล้วเรื่องเมื่อคืนมึงโอเคไหม
เออ
โอเคเดี๋ยววะ กูทำแบบนี้ประจ
นั่นไม่ใช่ครั้งแรกของมึงเหรอ
ำไม่ใช่ แต่มึงเพิ่งครั้งแรกอะเดแต่ดูทรงมึงก็รู้ครั้งแรกแน่นอน
ไม่น่าใช่
มึงเคยแดกยาดองใช่ปะ
อ่า
ยาดอง
เออ
ที่มึงทำประจำหมายถึงแดกยาดอง
ก็ใช่ดิ มึงหมายถึงเรื่องอะไร
เขาลืมนะ โอเคนะ
หมายถึงเรื่องอื่นที่เราทำกันหลังจากแดกยาดอง
เมื่อคืนกูภาพตัดไปแล้ว กูจำไม่ได้ ทำไม กูไปทำอะไรมึงอีก เป็นอะไรของมึง
ไม่ไปซาวน่า
อืม
มึงอยู่บ้านเดียวกันไหม
บอกนึก
จะไปแช่ออนเซ็นแน่นอนไม่ต้องเดา
โอ้
ยว่าแล้ว
โอ้
อ่าโอเคนะ
เติมไรคนดู
น่ากลัวมาก
โอ้ย
มันสบายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออหุยหุ่นแซ่บ
เออ
ทั้งคู่
กูมาเช็คความเรียบร้อยให้กับคุณหนูแทนคุณน่ะ เดี๋ยวกูไปละ
เดี๋ยว นั่งก่อน
อืม
ไม่ไหวอ่ะ
มันจะดีเหรอวะ
กูกำลังหาเพื่อนนั่งด้วยพอดี
อืมแต่ละคนเฮ้อช่วยด้วย
มึงมาอยู่ที่นี่แฟนมึงไม่ว่าอะไรเหรอวะ
เออโอ้ย
ป่งแฟนเลยวะไร้สาระอยู่คนเดียว
ขอร้องนะ ฉากเนี้ย
แล้วมึงอะเมื่อไหร่จะมีแฟน
I watching you
มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่มีแฟน
อุ้ย
ตั้งแต่กูมาอยู่ที่นี่กูไม่เห็นมึงควงสาวไปไหนมาเลยเอาจริงหนังหน้ามึงไม่ได้แย่นะเว้ยแต่แก่นิดหน่อย แต่โบท็อกซ์ช่วยมึงได้นะเว้ย
อุ้ย
ปากมึงนี่นะ
ด่าไอ้แก่
ถ้าสมมุติมึงเป็นผู้หญิง มึงจะชอบคนแบบกูปะวะ
เก็บทรงไม่ไหวแล้ว
เขามาไม่อยู่แล้วนะ EP เนี้ย
เขารู้หมดแล้วว่าชอบอ่ะ ขอร้องเถอะ
อืม
เอาล่ะนั่นกูบอกแล้วใช่ไหม
พอสอย่าใจง่ายแม่ไม่ได้สอนมาให้เป็นคนอย่างนี้
แน่ๆ ไม่ใช่หรอก เอ้า
โอเค เป็นลม
เฮ้ย
เขาจะมา fall in love เอาอะไร
ไม่แต่ก็ล้มถูกที่จริงๆ อุ๊ย แอบยิ้มคืออะไร
ผู้ไหลท้องอยู่พื้นวะ
โอ้ย
ผมเห็นด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้หอมจัง
เอ้า
สวัสดีครับคุณเวกัส
ขอแจมด้วยคนสิ
เขามองละ
คุณเวกัสครับ คุณคินอยู่โซนนู้นครับ
แต่ผมอยากนั่งโต๊ะนี้ได้ไหม
ครับได้ครับ
เกรงไปหมด
โอ้ยชอบอ่ะ มันรังสีบางอย่าง
เปลี่ยนจานดีกว่าครับอันนั้นจาน
เอา black
จาน
โอเค
Thank you
เกรงไปหมด หยุดมอง เออเขามาแล้วเว้ย
นี่นั่งขนาบข้างทั้งคู่
คือเขาไม่ยอมเว้ยแก ดูออกว่าหัวก้างไม่ไหวแล้ว นี่ว่าคนเวกัสตั้งใจปั่นประสาทเพราะนางรู้
ครบ
เอาผักอีกไหม
Benefits
จริง
กินได้เลย
แต่เนียนน่ะชอบเรื่องเนี้ย คือมันแบบเนี่ย
เสาร์นี้มีงานประมูลเพชรนี่ ซ้อมยกมือหรือยังพี่รอง
เขาเรียกพี่รอง
ป้ากูให้ไปเป็นพิธีแค่นั้นแหละ
เห็นเขาวางงานนี้ให้เป็นงานเปิดตัวออกสื่อของพี่รองเลยไม่ใช่หรอ
ข่าวไวดีนี่หว่า
ผมไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะเหมือนพี่รองนี่ ก็เลยมีเวลา ดูนั่นดูนี่
เปิดศึกแล้วเว้ยโอ้ยก็ชอบ
ชิ้นนี้สุกพอดีเลย
ร้อน
เริ่มเลย เกลียดเกลียดร้อนเกลียดเกลียดอีนี่มากตอนเนี้ย
ร้อน
ชอบอะชอบอะไรอย่างงี้มาก
มีตีน
เออ
มันขี้เป็นได้
เมื่อกี้เขาคิด
บอกบริการ
โทษที ผมลืมไปว่าที่นี่ดูแลบริการอีกแบบนึง เออ เห็นพี่รองบ่นให้ฟังบ่อยๆว่าทำงานไม่เข้ากับที่นี่พอดีบริการประจำตัวผมเพิ่งลาออก จะว่าอะไรไหมถ้า
ไม่
เออ
ดนตรียิ่งใหญ่มาก
จริงกลืนไม่ลงแล้ว
ไอ้พอสมันเด็กแทนคุณ มันไม่ยอมยกให้มึงหรอก
พี่รองก็ช่วยพูดให้ผมหน่อยสิ
กูไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
อ้าง
แต่ก็ไม่ชอบให้คนอื่น ยุ่งเรื่องของกู
ทำไมอ๋อ ก็กลัวว่าถ้าเปิดใจให้ใคร เราจะเจ็บอีกเหรอครับ
อืม
อืม
รู้อะไรมา หูยชอบเวกัสมาก อุ้ย
โอ้ยชอบ ชอบมาก
พวกมึง
ชอบซีนนี้มาก
ให้มันมากินข้าวบ้านเราได้ไงอะฮะ
ถาด
ไอ้วิกัส มึงกลับบ้านไปเลยนะ มองหน้า
หูยชอบเวกัสมาก
อืม
คือเป็นคนเล่นสงครามจิตได้แบบโคตร
คุณหนู
จริง
ฉลาดอะ
แล้วชอบแทนคุณด้วยที่แบบเป็นคนแบบตรงๆอ่ะ
มึงไม่ต้องมายุ่ง
คิดยังไงแสดงออกอย่างนั้น
มึงบอกมานะใคร
ไหนๆมึงก็เป็นคนโปรดของคุณคินแล้ว ฝากเอาของไปให้เขาหน่อยแล้วกัน ถ้ามึงเคาะเราไม่เปิดอ่ะ มึงก็เข้าไปวางได้เลย คุณคินน่าจะอาบน้ำอยู่
เออ เลิกลักเลยนะเหมือนแกล้งหรือเปล่า โอ้ย
โอ้โอ้ เฮ้ย
อุ๊ย
มาอีกแล้ว
อย่าบอกนะว่า
อุ้ยเห็นหมดเลย
พี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมวันนี้ถึงเรียกเรามาด่วนจัง
ไม่มีอะไร แค่มีเรื่องกวนใจนิดหน่อย
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราออกให้เอง
โอเค
เออ
แซบ
งั้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราออกให้เอง
คินนี่เหมือนเดิมเลยเนาะ ไม่ยอมให้จูบสักที
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ยอมให้จูบ
อุ๊ยทำได้ทุกอย่างยกเว้นจูบเพราะจะเก็บจูบไว้กับคนที่ชอบชัดเจนกว่า
ก็เลยจูบพอแล้วนะเพราะว่าชอบไง
นั่นน่ะสินี่ไงถึงบอกมีเรื่องกวนใจ
เออ
มาร์กว่าเรามาดูวิวกันแบบเต็มตากันดีกว่า
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ แบบ grand โอ
เฮ้ยพอด
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อืม
ของ ของ
ขอโทษ เอาของมาให้ตามสบาย
อีบิ๊ก
อีบิ๊กรู้เออ
ขี้แกล้งอืม
เป็นไร ทำไมทำหน้าช็อกแบบนั้นน่ะ
ช็อกเดสัตว์ มึงรู้ว่าคุณคีมีแขกแล้วปล่อยให้กูเข้าไป นี่เสลอสัตว์
นี่มึงตกใจเรื่องนี้แน่นะ
ก็แน่ดิ ทำไม อ๋อ มึงอยากให้กูตกใจที่รู้ว่าไอ้คิมมันเกย์
อืม
มึงนี่มึงเหี้ยเหรอ โลกมันไปถึงไหนแล้ว
เก่งมาก
แต่กูตกใจมากกว่าที่ยังมีคนอย่างมึงเนี่ยเอาเรื่องพวกนี้มาปั่นหัวคนอื่น
จริง
กากสัตว์
ชอบอ่ะ
โอ้ย
ไดอะล็อกดีโอ้ ย เขายิ่งชอบเข้าไป
ประทับใจเออ
คนที่นี่เขารู้กันหมด
ใหญ่ไม่ไหวแล้ว
ฮ่า
กูนึกว่ามึงรู้แล้วซะอีก
อ่ะพีทมาไขสิ
อยากได้ยาดม
กูไม่รู้ กูไม่รู้อะไรเลย
หืดหาดไม่ไหวเลย EP เนี้ย
กูว่าแล้ว เห็นชอบพาเพื่อนผู้ชายมาบ้านดึก
อ๋อเข้าใจว่าเป็นเพื่อนตอนแรก
อืม อุ้ย
อุ้ย จำได้แล้ว
ๆเชี่ยอะไร
จำได้แล้ว
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ใช่แฟนกัน
นี่จำได้แล้ว
เออ
แม่งก็จูบมันได้ป่าวะ
แต่นางเคยแต่นางได้ยินนะที่ว่าแบบไม่ยอมให้จูบอ่ะ
เป็นไรของมึง แล้วมึงจะจูบกูไหมล่ะมึงตีนเถอะ
ก็ใช่ไง จูบอะมันมีไว้สำหรับคนที่เราชอบเท่านั้นเว้ย
อืมขยี้
เออ
อุ้ย โหยเสื้อเชิ้ตถกแขนอ่ะ
อืม เกลียดสายตามองเขาแบบ
ทำไมช่วงนี้มึงจับกูได้ตลอดเลยวะ
เอ็นดูอะไรขนาดนั้นก่อนรู้หมดแล้วเนี่ย
โห
ลุกขึ้น
โอ้ยโปหล่อมาก ดีมากเลยลุคเนี้ย
ถอดเสื้อ
ไม่ถอด
มึงจะถอดเอง หรือให้กูถอด
โอเคมีเสื้อกล้ามโอเค แซ่บ อ๋อ เช็คแผล
แผลก็หายแล้วนี่
แล้วทำไม
พรุ่งนี้มีงานประมูลเพชร มึงต้องไปเป็นบริการให้กู
กูไม่ต้องเป็นบริการให้แทนกูแล้ว
มึงเสือกไปแดกข้าวกับเวกัส มันงอนมึง
อืม
กล้า
คืนมึงให้กูเลย
เอ
กล้า
อ
มึงอะไปเอาเขามา
ก็มึงไปเอฟเข้ามาแบบ
กูก็อยากจะรู้ว่า
เลิก
ถ้ามันไม่คืนกูให้มึง มึงคิดจะเลือกกลับไปปะ
อุ้ย
อุ้ยน้อง
ถามทำไม
กูก็ถามอย่างนั้น
โอ้ยชอบ
เออ
สำหรับกูนะ ลูกน้องก็เหมือนกันทุกคน
จ้า
จ้า จะร้อนไม่ไหวแล้ว
จ้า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 
จะร้อ โอ้ย
มองจากดาวอังคารยังรู้
จริงแค่สายตาที่เขามอง นี่อยากรู้อุ้ย นี่อยากรู
อื้ ม อู้อะไรอะ
โยงกันเป็นแบบหรือหนังสืออะไรอยู่
นั่นแหละ เป้าคืออะไรอยากรู้ โอ้ยอยากรู้เลยอ่ะ
ไงตระกูล
อยากรู้เลยอ่ะว่าสืบเรื่องอะไรอยู่อ่ะ
เออ
อ่ะมา Blue Moon Page โอ้โหทักซิโด
อืม สีแดง
เอ
แฮชเออเขาหล่อนะ
อ บอดี้การ์ดก็ไม่ใช่ขี้อุ้ย
อุ้ยอีกแล้ว <laughs> หล่อ อุ้ย
อุ้ย all white
อีกหล่อมากจริง
อุ้ยสะดุ้งร้อยอีกละ
งงไปหมดเอ้ยสะดุ้งอะไรกัน เอาไว้
เมื่อเช้า all black
เออวันนี้เอาไว้
อืม
ฉันชอบพีทแต่งตัวว่ามีความคอเต่า
โอ้
หน้าบาร์เคลียร์
หล่อนะ
แพรวพราวมากเลยอ่ะ
เซตผมด้วยแม่
งานใหญ่ขนาดนี้มึงไม่บอกก่อนนะไอ้พีท
หยุดเก็บอาการด้วย
อืม
พอชกลับมาอยู่กับพี่รองแล้วเหรอ
อืม
จี้อีกละ
อืม
ก็มึงเสือกไปกินข้าวกับมัน คุณมันก็งอน เอามันมาคืนกูละ
แน่ใจเหรอว่า ไอ้คุณมันงอน
อืม
ทำไมผมได้ยินมาว่า พี่รองอ่ะ เป็นคนขอมันกลับมาเอง ไม่ใช่เหรอ
สงครามจิต
จริง
กลับมาแล้วค่ะ
ไอ้คิน
Saved by the bell.
จี
อืม น้ำเปล่ากินได้แหละ โอ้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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โดนอีกแล้วอ่ะ สงสารนะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโดนอีกแล้ว ใคร
ใครเป็นคนทำ
โอเค เหลือแค่ให้นายเอาจบงาน
รู้แล้วว่าพอดหาย
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน
อืม
เคน ไอพอดอยู่งั้นไหม
ไอ้พอดอยู่ไหนวะ
ที่เป็นส่วนร่วมในงานการกุศลครั้งนี้
อืม รู้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่พูดเลย
ตัดจบ ตัดจบเลยอุ้ยเขาต้องเป็นห่วงมากแน่เลยอ่ะ มีที่ไหนวะเจ้านายตามหาบอดี้การ์ดอะ
จริง อืม ก็เหมือนกันทุกคนว่ะ เฮ้อ
ไม่เจอเลยครับ
นี่ครับ
อ๋อเสื้อ
นี่ไปเช็คกล้องวงจรปิดทั้งหมด เดี๋ยวนี้
อืมรู้แล้วว่าใคร
อีเวกัสมึงคนเดียวที่ใส่สีขาว
อืม
ก้า
Don't worry. I'm not gonna hurt you. คนอย่างกูไม่ชอบฝืนใจใคร แค่จะขอฝากรอยไปให้คินเป็นที่ระลึก
อืม
แค่เนี้ย คนขี้ระแวงอย่างมันอ่ะ ก็คลั่งตายละ
อืม แม่งแบบรู้จุดอ่อน
ผมเห็นกล้องด้วยเหรอครับ
อืม
มันพาไอ้พอสไปชั้น30ครับ
โอ้ยโอ้ย
Don't worry. I'll try to be gentle.
โอ้ย
เมายาอีก โอ้ยโอ้ย
เออ
ชอบแนวนี้ก็ไม่บอก
นะครับ
โอ้
ไอคิดมันรู้ตัวแล้วครับ
อุ๊ยมาทัน สงสาร
อืม
ไอ้พอช
ที่ตรงระเบียงก็ไม่มีอะไรครับคุณคิน
พวกมึงไปเช็คกล้องวงจรปิดให้ทั่ว คืนนี้คงได้ตัวมัน
ครับ ครับ พอด
คุณคินครับ ไปเถอะครับ
มันไม่ได้เป็นอะไรแล้วเชิญครับคุณคิน
พวกมึงออกไป
อืม บริการก็เหมือนกันทุกคน กูมองเลย
เออ
พอส มึงลุกไหวไหม
โหแม่งเล่นแรงเล่นยาเลยอะ
อืม
พอสมึงโอเคไหม
โอ้
อืม
ไอ
ไม่เป็นไร
คุณคินครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคุณคินครับเดี๋ยวพวกผมจัดการ
มึงไม่ได้ยินที่กูสั่งหรือไง
อืม บริการก็เหมือนกันทุกคน รีรัน
เอาไปไป
อืม ดูแลกันให้พอ
เออ
บริการก็เหมือนกันทุกคน ฮ่า
โหยคิมชอบเขาเต็มประตู
มาก
เดินดีๆหน่อยดูวะ
โว้
โอ้
แก้ผ้าทำไมเนี่ย
เกินเรื่องไหม
ไปอาบน้ำไป
อ๋อมันน่าจะเป็นยาแบบ
ขึ้นไปพัก
อืม
นะ มึงอยากเห็นกูโป๊ดิ
กระตุ้นอะไรอย่างนั้นฮอร์โมนบางอย่าง
อืม
มึงอ้วกเลอะเธอะ ไปอาบน้ำไป
ไม่ใช่ยาปลุกเซ็กเนาะเพราะถ้ายาปลุกเซ็กมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าใช่
ไม่แน่ใจเหมือนเคยเห็นผ่านว่ามันเรียกว่ายาเสียสาวอะไรสักอย่าง
อืม อ๋อ
มันมีชื่อของมันอยู่ สงสารน่ะ
อืม
โดนทำร้ายอ่ะ เล่นดีได้เหี้ย
อืม อุ้ยเล่นดีมาก
นะ สนามกูอีกแล้ว ชอบกูดิ
เฮ้ย
เอ้ย
สเปคกูต้องน่ารักเว้ย
อุ๊ย
เออ
ไม่ใช่แบบมึง
กล้า จังไรนะเนี่ย
ไอ้หน้าน้องมึงถึงหลับอยู่ นะ เกิดเหรอ
โอ๊
หลับคุยแล้ว
ย เลิกหยอกเขาได้ไหมเดี๋ยวเขาก็จับหนูแดกอ่ะหยุด
อะไรวะ
เขาไม่มีสติแล้วว่า
อืม
โอ้ยสงสาร
อืม
อันนี้ก็พยายามข่มสุดๆ
จริง อีกนิดนึงโอ๊ย้
โอ
นางทำจริงๆด้วยแก นางไม่เคยจูบใครเลยนะ
ใช่
อุ๊ย
หนู
อ่อนว่ะ
หนู
เอานี้ก็ไปกระตุ้นเขาอีก
จริง
ของจริง มันต้องแบบนี้
โอเค
อืม
โอ้ย
อะไรวะคิน แอะแอะแอะโอ้โห เขามาแล้วไม่ธรรมดา
เขาว่าแล้ว
เออ
มึงยอมรับมาเถอะว่ามึงชอบกู
เออ
เป็นไงท่าน้ำมึงจะจูบกูไหม
จำได้ครับ
อืม อืม
พยายามข่มใจตัวเองสุดๆอ่ะ
จริง สุดแล้ว
อืม แต่นี่ก็คงไม่ไหวอ่ะ
อืม โหเล่นดีมาก
อืมดีมากเลยอ่ะ
มากๆอ่ะ
สวยมาก
จริง คือ
ดี ดีมาก อีคินหักห้ามใจตัวเองไม่อยู่แล้วอะ
ใช่ไม่ไหวแล้วทั้งคู่ตอนเนี้ย
คืออีนั่นมันเมายา นึกออกปะ
เออ ไม่แต่ก็แต่นางก็ยังอุ๊ย
ดี
ดีมากแต่นางก็ยังจำได้ไงว่า
เคยจูบกัน
เคยจูบกันอ่ะ
โอเคเรียบร้อย ตกไปเป็นของเขาเรียบร้อย
หนูจะตกเป็นของเขานะลูกนะ
ดี
อืม หนูยอมเขาว่าลูกอ๋อนางโดนยา ด้วย
ดีอ่ะ มันจะมีนักแสดงกี่คนที่เล่น
จริงจริง
ชอบจังเลย
อ๋อตัดภาพมาที่เวกัส หนู หรือนางทำอะไรไว้
มันจะเอาให้ได้ไงเข้าใจปะ โหแล้วในห้องแบบ
อืม
อย่างกับซาตานอ่ะ
โอ้ยเนี่ยชอบเขาแล้วเหมือนกัน
ถ้าลูกน้องแกรู้ว่าแกทิ้งงาน แล้วก็ยังไปนอนค้างกับคนที่ทำงานพลาด พวกเขาจะรู้สึกยังไง
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยโดนอีกแล้ว
น้องปอเช่ป่ะครับ ยังหาคนติวกีตาร์อยู่ป่ะ
อุ้ย
โห
ขอตบมือให้ EP นี้
สนุกมาก ละสายตาไม่ได้เลยอ่ะสนุกมากยิ่งทิ้งปมตอนท้ายคือแบบ
เออ เออ โอ้ยดีเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เออ